โอเคนะครับสอนวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับครั้งละ 50 บาท สอนรับฟรีๆเลยนะครับ เพียงแค่เราติดตั้งแอปนะครับตัวนี้สามารถที่จะมารับแต้มรับคะแนนได้ฟรีๆแล้วใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้ตามผมเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิ้งดาวโหลดเนาะคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆคลิกเข้ามานะครับมันก็จะพาเพื่อนนะครับเด้งเข้าไปหน้าต่างเมนูการติดตั้งในส่วนตัวแอปเนาะแล้วก็มาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งเสร็จกดเปิดเข้าไปตัวแอปได้เลยนะครับ หลังจากที่กดเปิดเข้ามานะเราก็ทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะครับลงทะเบียนด้วย Gmail หรือว่า Facebook แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับลงทะเบียนไปเสร็จนะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตัวหน้าแรกนะครับก็จะขึ้นมาประมาณนี้เนาะเราสามารถรับคะแนนได้ฟรีๆนะครับ1,000 คะแนนเนาะหลังจากที่ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับหลังจากนั้นนะครับเราสามารถมาเริ่มเล่นเกมได้เนาะซึ่งการเล่นเกมนะครับก็จะเป็นการที่เรา จะเห็นด้านล่างเนาะก็จะมี เราสามารถกดเข้าไปนะตัวนี้กดวางเดิมพันได้นะซึ่งตัวนี้นะครับใช้เหรียญในสองที่เรามีเนาะในสองการเดิมพันนะครับเราก็ทายแค่ว่ามันจะสูงกว่าหรือต่ำกว่าเนาะหากเราทายถูกนะครับสมมุติผมทายตัวนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะสูงกว่านะผมก็กดสูงกว่าไปนะครับนี่ผมก็เดิมพันเรียบร้อยนะ ก็หากมันสูงกว่านะครับเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนตัวนี้เนาะก็อย่างลง200เนี่ยก็จะได้400อะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเงินฟรีเนาะนี่เราสามารถกดวางเดิมพันได้นะเล่นแบบเพลินๆได้นะเป็นการคาดเดาเนาะ หากใครที่มั่นใจหน่อยก็ลงไปเยอะก็ได้นะครับ นี่อย่างถ้าเกิดอย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ กดลงได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ลองมาเล่นดูได้ส่วนใครที่ไม่มีแต้มในสองการลงนะเราสามารถที่จะไปทำแบบสำรวจแบบสอบถามได้นะเพื่อเพิ่มคะแนนนะในสองการทำนะครับก็จะมีคะแนนบอกนะเราจะได้ 13,395 คะแนนนะครับแล้วก็ประมาณนี้เลยนะก็จะมีแบบสอบถามแบบสำรวจไหมเราทำมากมายเลยเนาะ หากเราทำผ่านก็จะได้รับคะแนนนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะสามารถมาทำแบบสำรวจแบบสอบถามได้นะก็จะมี รางวัลมีคะแนนนะครับมาให้เราเนาะตัวนี้ไม่ต้องชวนเพื่อนก็สามารถเล่นได้นะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้นะผมก็ลองทำไปแล้วนะก็ผ่านก็ได้รับจริงๆนะครับในส่วนของคะแนนตัวนี้เนาะก็สามารถทำแบบสำรวจแบบสอบถามได้นะครับก็ประมาณนี้ก็จะมี 3,895 คะแนนนะครับจนถึง 37,050 คะแนนเนาะก็ประมาณนี้นะครับลองมาทำให้ผ่านได้นะครับเพราะว่ามีคนทำผ่านเยอะมากนะตัวนี้เป็น แอปเป็นแบบสำรวจแบบสอบถามนะที่เราสามารถเล่นได้ทำได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเลยนะครับและสองการถอนนะก็จะเป็นการถอนเข้า True Money Wallet นะครับหรือว่าจะมีการเติมเงินมือถือนะของ AIS นะครับแล้วก็ Grab Gift เนี่ยก็คือจะเป็น บัตรในสองการสั่งอาหารเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็จะมี True Money Wallet เราสามารถกดคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็กรอกเบอร์หรือว่ากรอกที่อยู่อีเมลนะครับตัวนี้เขาจะส่งในส่วนของบัตร True Money Wallet มาให้เรานะครับทางอีเมลที่เรากรอกเนาะเราสามารถที่จะแลกได้นะครับหากเรามีแต้ม 46,870 คะแนนนะครับแล้วก็กรอกที่อยู่อีเมลกดซื้อได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนใครที่เป็นสายฟรีนะสายชวนเพื่อนนะครับตัวนี้เราสามารถที่จะมากดชวนเพื่อนตรงนี้นะแล้วก็สามารถที่จะ คัดลอกเป็นลิงก์นะนี่กดตรงรหัสเชิญของเรานะตรงนี้นะครับเรากดคัดลอกไปนะครับ นี่กดคัดลอกไปเนาะ คัดลอกเสร็จนะครับเราก็ให้เพื่อนดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราก็ได้นะครับ ซึ่งการที่เพื่อนดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรานะก็จะมีรายชื่อ จำนวนที่เพื่อนที่เราเชิญนะครับแล้วก็ยอดเหรียญที่เราจะได้รับในอนาคตเนาะหากเพื่อนเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน การทำงานหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนการเติมเงินตรงนี้ไม่ต้องเติมก็ได้ การเติมเงินเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นการที่เราดูโฆษณานะนี่กดไปนะครับเราก็ได้รับ100คะแนนเนาะกดเติมได้เรื่อยๆได้เลยนะ ตัวนี้ก็มารับได้เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเกมนี้แอปนี้นะใครที่สนใจอยากจะเล่นก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับมาร่วมเล่นได้สำหรับใครที่สนใจอยากจะดาวน์โหลดอยากจะเล่นนะก็ลองเข้ามาเล่นดูยังจ่ายยังถอนได้ปกตินะครับสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนก็แนะนำนะครับใครที่เป็นสายฟรีก็แนะนำอยากจะสร้างรายได้นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ